ชาวบ้านชุมชนบางปรองหมู่ที่ หก ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมืองนครสวรรค์ สี่ร้อยสามสิบ ครัวเรือนยังคงได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมนานเกือบ สอง เดือน หลังน้ำจากบึงบรเพชรและแม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่อยู่อาศัย และเส้นทางหลักภายในชุมชน ทำให้ประชาชนต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางเข้าออกเพียงอย่างเดียว นางพิกุลทับทองชาว ชาวชุมชนบางปรองเปิดเผยว่าน้ำเริ่มท่วมพื้นที่มาเกือบ สอง เดือนแล้ว แม้ระดับน้ำจะลดลงอยู่ระยะหนึ่ง แต่ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง บางจุดระดับน้ำลึกเกือบ หนึ่ง เมตร ทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้ตามปกติ ทุกวันนี้จะออกไปทำงานหรือไปหาหมอก็ต้องใช้เรือเท่านั้น คนที่มีเรือยังพอช่วยกันได้บ้าง แต่บางบ้านไม่มีเรือค่ะ ก็ต้องรอให้คนมารับมาส่งเด็กนักเรียนเข้าออกลำบากต้องลุยน้ำหรือว่าให้ผู้ใหญ่พาไปส่งถึงถนนใหญ่
คือตอนนี้ก็ใช้ได้แค่เรืออย่างเดียวเหรอครับ
อืมใช้เรืออย่างเดียวลูก
มันท่วมมานานยังครับ
โอ้เป็นเดือนน่ะเกือบสองเดือนเดือนกว่าแล้วเนี่ย เดือนกว่าเดือนกว่า
ดูแล้วยังไม่ลงเลยเหรอน้ำ
ก็มันก็ลงนิดๆแต่มันไม่ลงไม่เยอะ งวดที่แล้วยังลงไวแต่นี่ก็ขึ้นไวเนี่ย ขึ้นไวมาก
แล้วเราจะคิดว่ามันจะท่วมอีกนานไหมครับเนี่ย
โอ้ก็อย่างนี้ก็เป็นเดือนเนี่ย
ที่พิษณุโลก ชุมชนคุ้มสันเขื่อน ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ น้ำท่วมทุ่งและแม่น้ำยมยังเอ่อล้น ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากยังมีน้ำท่วมรอบบริเวณบ้าน ประกอบกับปัจจุบันสถานการณ์วิกฤตน้ำท่วมที่สุโขทัย ก็ทำให้ชาวบ้านอพยพหนีน้ำท่วมไปอาศัยที่อาคารอเนกประสงค์ ที่ประตูระบายน้ำคลองบางแก้วนะคะ ชาวบ้านหกครอบครัวยังตัดสินใจ ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านหลังน้ำลด เพราะว่ามีเสียงแจ้งตามสายบอกว่าจะมีการระบายน้ำเข้าเพิ่มในพื้นที่อำเภอบางระกำอีก
ขณะเดียวกันที่ประตูระบายน้ำคลองบางแก้วอำเภอบางระกำน้ำค้างทุ่งที่เหลืออยู่อีกประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะยังคงถูกระบายไหลลงเข้ามาสมทบกับแม่น้ำยมอย่างต่อเนื่องตามแผนบริหารจัดการน้ำที่จะลดผลกระทบผู้ประสบภัยน้ำท่วม ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะส่วนที่เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากได้เพิ่มการระบายน้ำในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นวันละ สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะหลังปริมาณน้ำในเขื่อนขณะนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรก็คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้า ของความจุเขื่อนโดยจะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็ปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของสถานการณ์น้ำต่อไป สำหรับเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมีน้ำอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ เก้าสิบเจ็ด มีการระบายน้ำออกวันละ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ